หนูแหม่ม สุริวิภาสุดภาคภูมิใจ ส่งลูกสาวน้องจิ๊กซอว์เรียนจบอนุบาล เชื่อว่าหลายคนคงคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นอย่างดีอยู่แล้วสำหรับพิธีกรรุ่นใหญ่อย่างหนูแหม่ม สุริวิภากุลตังวัฒนา เป็นที่ทราบกันดีว่าทางด้านหนูแหม่มนั้นได้แต่งงานและอยู่กินกับสามีบ๊อบบี้โรเบิร์ตมานานร่วมกว่า 25 ปีแล้ว แต่ทั้งคู่ก็ยังไม่มีทายาทแม้จะพยายามอยู่หลายต่อหลายครั้งแต่ก็ไม่ประสบผลสำเร็จในสักครั้ง และหลายคนทราบกันดีว่าก่อนหน้านี้ทางด้านหนูแหม่มและบ๊อบบี้รับเลี้ยงลูกสาวบุญธรรมน้องแอลลี่ ซึ่งเป็นลูกสาวของเด็กในบ้าน อีกทั้งเมื่อไม่นานมานี้ยังได้อุปการะน้องจิ๊กซอว์มาเป็นลูกสาวคนที่สองอีกด้วย ล่าสุดต้องบอกเลยว่าคนเป็นแม่อย่างหนูแหม่ม สุริวิภา สุดภาคภูมิใจ น้องจิ๊กซอว์เรียนจบอนุบาล โดยทางด้านหนูแหม่มได้ระบุแคปชั่นเอาไว้ว่า ดีใจที่ลูกจิ๊กซอว์เรียนจบอนุบาลแล้ว เทอมหน้าจะขึ้นป.1 แล้วค่ะ